สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 27 เมษายนนะครับ สำหรับจีนเช้านี้เปิดที่ลบครับ 08979 ครับ 08979 แต่ตอนที่ผมคิดตอนประมาณ 3 โมงนิดๆนะครับ จีนขึ้นบวกครับ ผมก็เลยจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบเหมือนเดิมก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับจีนเช้านี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 3 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 3 นะครับ เลขที่ผมวางถ้าท่านชอบนะครับ ตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ 3 อะไรดี 4375 ครับ 4375 8315 8315 93 63 ครับ ใครอยากได้คู่ 6353 ไอ้ 6393 ไปเทียบตามตารางดูนะครับ 100 มัด 9 เข้าไปครับผม ก็ 3 ตัวครับ เนาะ ใครอยากแตกตรงเอา 9 ไปมัดเล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับ ก็ถ้าถูกใจจัดแล้วกันนะครับสำหรับจีนภาคเช้าได้ประมาณนี้ครับ 10 โมงครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็เดี๋ยวเจออีกทีในคลิปต่อไปครับ